สวัสดีค่ะข้าวหอมลั๊นลา พามาดูข้าวหอมเป่าผมนะคะ
อ๋ออาบน้ำสระผมเสร็จแล้ว
ค่ะ
อ่ะจัดการเองทีเนี้ย
เดี๋ยวมาดูห้องเป่าผมกันเลยนะคะ
เอออ่ะจัดการเลย
อันนี้คือเรื่องเป่าผมนะคะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือเสียบปลั๊กเดียว เปิด
จัดการเอง อืม ไม่เป่าไม่ได้ผมเปียกนอนไม่ได้ แต่ก่อนได้ทำให้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้จัดการเองเรียบร้อย อืม ร้อนไหมอ่ะ ร้อนไหม
ไม่ค่ะ
เป่าเอง เป่านานไหมอ่ะ
ก็ ถ้าแห้งแล้วก็พอค่ะ
อ๋อ
แห้งตอนไหนก็พอค่ะ
อืมอืมอืม เดี๋ยวต้องสระเป่าให้ด้วยนะ
ค่ะ
โอ้คล่องแล้วนี่ ทำคล่องแล้วนี่
คล่องมากเลย
คล่องมากเลยร้อนไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
ร้อนไหม
ไม่ค่ะ
อืม ปรับระดับได้ใช่ไหม
ค่ะ
ปรับเย็นๆก็ได้ปรับอุ่นๆก็ได้ใช่ไหม เอออย่าให้ร้อนมากเดี๋ยวลวกหัว โหชุดนอนเหรอจะนอนเหรอเนี่ย
แฮ่
ชุดนอนเหมือนจะบินเลย โอเคนะคะอ่ะเป่าให้แห้งเดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำก่อน
ค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันที่หน้าบ๊ายบาย